Richmanshop ร้านบริการเติมเกมเติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม valorant บนเว็บไซต์มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คแถม Richman coin ใช้เป็นส่วนลดได้และบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้แถมพอยต์สะสมและมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richmanshop เท่านั้น สวัสดีครับผม NICKSOXD นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าใครที่ลง mod อ่าพากย์ไทยนะครับแล้วลงไม่ได้นะครับซึ่งปัจจุบันตอนเนี้ยมันลงไม่ได้แล้วนะครับซึ่งตอนแรกอะผมก็คิดว่าเออมันลงได้ผมก็ทำคลิปสอนอยู่ดีๆแบบว่าเอ้ยโหลดคลิปมาโหลดอ่าโหลด mod มานะครับลงแล้วเรียบร้อยทำคลิปเรียบร้อยนะครับแต่มันไม่แปลไทยให้นะครับซึ่งอ่าผมก็เลยไปหาข้อมูลมาว่าอ๋อมันเป็นอ่าเหมือนเป็น demo นะครับซึ่งมันจะแปลแค่ประมาณสิบนาทีนะครับแล้วปัจจุบันตอนเนี้ยผมทำการลงไปแล้วสองรอบนะครับมันก็ไม่ติดใครที่หาวิธีการลงอ่า mod พากย์ไทยอยู่นะครับก็เสียใจด้วยนะครับตอนนี้ยังทำไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะนี่คือหลักฐานนะที่ผมทำแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ครับผมจะทำไว้สองอันนะครับคืออันนี้เซฟเกมของเรานะครับผมก็จะทำการเซฟของอ่าไฟล์ของที่ผมเคยเล่นไว้นะคือแบบว่าผมขอเล่าก่อนนะคือก่อนหน้านี้ผมเคยเล่น God of War ใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยผมลง mod แล้วทีเนี้ยเซฟเกมผมหายผมต้องเล่นใหม่หมดเลยนะครับผมเลยทำการลากไฟล์ตรงนี้นะครับมาไว้ที่ตรงนี้นะครับจะเป็นการเซฟอ่าเหมือนเซฟปัจจุบันนะครับเวลาลง mod ที่แบบว่ามีผลต่อเนื้อเรื่องเงี้ยแบบว่ากลัวว่าจะหายก็ทำการเซฟได้นะครับแต่ข้อเสียนะครับคือหนึ่งพื้นที่มันเยอะนะครับพื้นที่เห็นไหมผมสำรองไว้เจ็ดสิบเอ็ดจิกนะใครที่พื้นที่น้อยก็ไม่แนะนำนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันรอนานมากผมรอตอนสำรองไฟล์ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับอาจจะเป็นประมาณนี้ซึ่งนี่คือ mod ตัวนี้นะครับ mod โมเดลพากย์ไทยนะครับวิธีการลงนะครับก็ง่ายๆเลยก็คือการที่เอาไฟล์ตัวนี้นะครับนี่ไฟล์ตัวนี้นะครับลากมาใส่ตรงนี้เลยนะลากอย่างเงี้ยอ่ะลากแบบนี้เลยปุ๊บแล้วก็กดทับได้เลยนะครับนี่ทำอย่างนี้ง่ายมากนะครับสำหรับใครที่อยากลองดูว่ามันทำได้ไหมครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่างคลิปให้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วนะครับผมลองเข้าเกมแล้วแล้วมันทำไม่ได้นะครับก็ใครที่หาวิธีทำอยู่ก็แล้วทำไม่ติดเนี่ยก็นั่นแหละฮะมันทำไม่ได้แล้วนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ผมจะมาแบบมาบอกแล้วกันว่าเอ้ยทำไมเราถึงลง mod พากย์ไทยไม่ได้นะครับถึงสมมุติว่าคุณลงได้ใช่ป่ะมันก็ไม่เต็มร้อยนะครับจะอยู่แค่สิบนาทีแรกของเกมที่เหลือก็ภาษาอังกฤษล้วนแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆที่จะมาชี้แจงทุกคนแล้วกันนะครับว่าถ้าผมเนี่ยคลิปนี้คือผมไม่ได้สอนคือก็สอนลงมาแหละสอนลงพากย์ไทยแหละแต่มันลงไม่ติดนะครับก็จะมาบอกว่าเออใครที่หาวิธีอยู่ก็ตอนนี้ก็น่าจะทำไม่ได้แล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาสอนวิธีการลง mod อ่าผู้หญิงนะครับที่แต่งหน้าซึ่งมันน่ารักมากเลยนะครับหรือจะให้ผมสอนอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะไปคลิปนี้สั้นๆมาแชร์แค่นี้แหละครับ